จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่เก้าสิบสาม บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น ผลสุริยาเพลิงเป็นวัตถุดิบหลักในการหลอมโอสถอัคคี ซึ่งเป็นโอสถขั้นลึกล้ำระดับสูงสุด แม้ว่าพรุ่งนี้จะมีเพียงลูกเดียวแต่ก็ถือว่าล้ำค่ามาก หลัวซิว จ้องมองผลไม้สีแดงสดในมือแล้วก็บ่นยิ้มขึ้นมาไม่ได้ มันช่างได้มาง่ายดายเสียยิ่งนัก หลังจากที่ผู้อาวุโสตันกลับไปแล้ว หลัวซิวก็เริ่มต้นรวบรวมน้ำลายมังกรทองคำอีกครั้ง เวลาผ่านไปสามวัน ดอกไม้บนต้นผลชิงเสวียนก็บานสะพรั่ง แตกประกายแสงสีเขียวงดงามชวนมอง เมื่อแสงแดดยามเช้าส่งมาถึง หลัวซิวก็ฉีกยิ้มด้วยความพอใจ ระหว่างเดินออกมาจากที่พัก เขาทราบดีว่าต้นผงจินเสวียนกำลังจะออกผลในเร็วๆนี้ บัดนี้เขาจึงตั้งใจว่าจะไปหาพวกของหยุ่นเสี่ยวเตาเสียหน่อย นี่ก็ล่วงเลยผ่านมาได้เกือบสิบวันแล้ว หลังจากที่พวกของหยุ่นเสี่ยวเตา กินผลไม้ศักดิ์สิทธิ์หัวใจธรณีเข้าไป ทุกคนกลับมาได้สติและกำลังรอหลัวซิวอยู่พอดี เมื่อเห็นชายหนุ่มปรากฏตัวขึ้น เรามิตรสหายก็พร้อมใจกันสอบถามถึงเรื่องผลไม้วิเศษด้วยความตื่นเต้น แต่หลัวซิวบอกเพียงแต่ว่ามันเป็นผลไม้ที่เขาได้มาจากดินแดนลึกลับเต่าทมิฬเท่านั้น ข้าถึงอุตส่าห์ให้ของดีแก่พวกเจ้าขนาดนี้ พวกเจ้าก็ควรบอกให้เขารู้เหมือนกันว่า ใครพบเจออะไรดีๆมาบ้างหรือไม่ ดูเหมือนพลังของเจ้าจะเพิ่มขึ้นแล้วนี่ หลัวซิวถามพลางยิ้มกว้าง โจหลงหัวเราะก่อนจะบอกว่าก็ไม่มีอะไรมากข้าแค่โชคดีไปเจอผลึกวิญญาณชั้นยอดขนาดใหญ่จากนั้นก็ขายสองคนนี้ไปบ้าง ผลึกวิญญาณที่ใช้งานกันทั่วไป ล้วนเป็นผลึกวิญญาณระดับกลาง ส่วนผลึกวิญญาณชั้นสูงและระดับสูงล้ำนั้น ไม่ได้เปลี่ยนบรรจุมวลพลังทั่วไปเท่านั้นเพราะว่ามันยังได้บรรจุปราณแท้บริสุทธิ์ซึ่งผ่านการบีบอัดจนมีขนาดเท่าหัวแม่มืออีกด้วย ถึงแม้จะมีขนาดเล็กแต่ก็เป็นมวลพลังที่มากพอ ทำให้นักยุทธนำไปใช้ดูดซับเพื่อฝึกฝนวิชาได้แล้ว เจ้าต้องการบ้างหรือไม่เล่าข้าจะแบ่งขายให้เจ้าบ้างโจหลงเสนอเสียงใส ไม่ละ เจ้าเก็บไปใช้เองเถอะ บัดนี้ข้าหลอมยาสันตธาตุเองได้ ไม่ขาดแคลนทรัพยากรฝึกฝนอีกแล้ว หลัวซิว ตอบพลางหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ว่าแต่บัดนี้คงถึงเวลาจัดสรรเลื่อนเรือนยุทธใหม่แล้วสินะ พวกเราไปดูกันเสียหน่อยเถอะ หยุ่นเซียวเตายกมือขึ้นตบหน้าผากตัวเองเพิ่งนึกขึ้นได้ว่านี่ก็ผ่านมาสิบวันแล้ว หลังจากนั้น พวกของหยุ่นเซียวเตาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเสร็จเรียบร้อย ทุกคน ก็เดินมุ่งหน้าไปยังลานกว้างขนาดใหญ่ รอบลานมีรายชื่อการจัดสรรเรือนยุทธครั้งใหม่ติดประกาศเอาไว้ชัดเจน นี่นี่มันอะไรกัน แค่เรือนยุทธหมายเลขสิบห้าก็มีคนอยู่มากกว่าพันคนแล้ว เช่นนี้พวกเราจะไปทนไหว ซ้ำยังต้องอยู่ร่วมกับศิษย์ขอบเขตนักสู้อีก ยุนเซียวเตาบ่นออกมาด้วยความไม่พอใจ เพราะพวกเขาทั้งสี่คนถูกจัดให้อยู่ในเรือนยุทธที่กำลังเอ่ยถึง อู่เซียนเซียนก็อยู่ด้วยนะพี่ใหญ่หลัว <laughs> ยุนเซียวเตา พันหัวเราะคิก ทำท่าทางเจ้าเล่ห์ ข้าเป็นนางเป็นลูกศิษย์ของเรือนไทตันเหมือนกัน เจอกันก็บ่อยย่อมเป็นเรื่องธรรมดา พวกเจ้าจะสนอะไรกันนักหนาหลัวซิวกรอกตาใส่กลุ่มสหายด้วยความรำคาญใจ ใกล้ชิดผิวน้ำย่อมได้เชิดชมเงาจันทร์ก่อนผู้ใด หรือว่าเจ้าคว้าหัวใจของนางได้ร้อยแล้ว <laughs> จูหลง หยอกเย้าอย่างสนุกสนาน นี่เจ้าจะได้พูดทรงเดชไป ข้ากับนางเป็นเพียงสหายกันเท่านั้นหลัวซิว หันหน้ากลับไปอ่านกฎระเบียบของเรือนยุทธอีกครั้ง ซึ่งมีกฎข้อหนึ่งซึ่งทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ ระบุว่า ติดภายในเรือนต้องทำภารกิจอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งมิฉะนั้นจะส่งไปรับโทษที่เรือนยุทธนรก ในขณะนั้นเอง สวีเวยหลงพลันอุทานเสียงดังขึ้นมาก่อนพวกเจ้าดูสิ เหยียนเจิ้นหนานก็อยู่เรือนยุทธเดียวกับพวกเราด้วยแฮะ คราวนี้ก็สนุกแน่ ใครเห็นยอดฝีมือแดนสัจยุทธผู้มีชื่อหลายคน รวมถึงลูกหลานจากตระกูลใหญ่ก็อยู่ที่นี่ และบางคนก็มาจากตระกูลที่เคยมีเรื่องบาดหมางกับเจ้าด้วยซ้ำ จูหลง พยักหน้า พวกลูกศิษย์ที่อยู่ในเขตแดนนักสู้ไม่มีอันใดน่ากลัวหรอก อย่างไรพวกเขาก็ยังไม่ถึงแดนสัจยุทธ ทางตระกูลคงไม่สนใจมากนักแต่สำหรับนักยุทธที่อยู่ในแดนสัจยุทธนี่สิ ทางตระกูลคงให้ความสำคัญกับพวกเขาไม่ใช่น้อย หลัวซิว ในที่สุดเจ้าก็ปรากฏตัวเสียทีทันใดนั้นเสียงคำรามด้วยความโกรธแค้นก็ดังกึกก้องมาจากระยะไกล หลัวซิวหยุดชะงักเล็กน้อย นี่คือเสียงของเหยียนเจิ้นหนาน ด้วยความสะเพร่าส่วนตัวของเหยียนเจิ้นหนานตระกูลเหยียนของเขาจึงต้องสูญเสียยาสร้างฐานปราณสามสิบเม็ดรวมถึงผลสุริยาเพลิงอีกหนึ่งลูก ชายหนุ่มถูกผู้คนในตระกูลดุด่าอย่างหนัก และด้วยเหตุนี้เองความโกรธแค้นที่เหยียนเจิ้นหนานเคยมีต่อหลัวซิวจึงยิ่งทวีคูณมากขึ้น นี่เจ้าพ่ายแพ้มาครั้งหนึ่งแล้วยังไม่พอใจอีกหรือ หลัวซิวหัวเราะเยาะเย้ยตอบกลับไปอย่างเย็นชา ตอนนี้ เริ่มมีผู้คนมารวมตัวกันที่ลานกว้างไม่น้อยเมื่อเห็นว่าเขาปะทะคารมครั้งนี้หลายคนจึงรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที กฎใหม่ของทางสำนักระบุไว้ว่าหากศิษย์ในเรือนมีพลังฝีมือไม่ต่างกันก็ไม่สามารถปฏิเสธคำท้าทายประลองได้นี่เพื่อให้ศิษย์ทั้งหลายได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนฝีมือกัน เหยียนเจิ้นหนานคำรามออกมาพร้อมกับกำหมัดแน่น สายตาเขาจ้องมองไปที่หลัวซิวด้วยความเครียดแค้นใจ ทุกคนย่อมดูออกว่าเหยียนเจิ้นหนาน ตั้งใจมาท้าประลองกับหลัวซิว ทั้งสองหนุ่มต่างก็อยู่ในเขตแดนสัจยุทธด้วยกันทั้งคู่ และเนื่องจากสำนักเพิ่งประกาศกฎใหม่ให้ลูกศิษย์คอยรับฝีมือกันอยู่เสมอ นี่จึงกลายเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามยิ่งนัก หากเจ้าต้องการประลองกับเขาเจ้าต้องเอาชนะข้าให้ได้ซะก่อน ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งพลันเดินออกมาหยุดอยู่เบื้องหน้าของหลัวซิว การปรากฏตัวของแขกที่ไม่ได้รับเชิญผู้นี้ ทำให้หลัวซิวและผู้คนอื่นๆต้องเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ ชายวัยกลางคน มีความสง่างามเหนือธรรมดา เขาย่อมไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากลูกศิษย์คนล่าสุดที่หลัวซิวรับตัวเอาไว้ จางไห่เฟิง พระพระพระผู้อาวุโสจาง ทำไมท่านถึงทำเช่นนี้เหยียนเจิ้นหนาน ย่อมต้องจดจำจางไห่เฟิงได้ดี แม้ทุกคนจะเคยได้ข่าวว่าจางไห่เฟิง กลายเป็นลูกศิษย์ของหลัวซิวไปแล้ว แต่พอก็นึกว่านี่เป็นเพียงการล้อเล่นเท่านั้น เนื่องจากจางไห่เฟิงได้รับความเคารพจากผู้คนมากมาย อีกทั้งจางไห่เฟิงก็เป็นนักหลอมโอสถระดับสามผ่านสมรภูมิการประลองมานับครั้งไม่ถ้วน ถูกจัดให้เป็นยอดฝีมือในด้านการหลอมโอสถผู้หนึ่ง เรียกว่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่ววงการหลอมโอสถของสำนักไท่อู่ก็ว่าได้ เขาคืออาจารย์ของข้า จางไห่เฟิง พูดเสียงเรียบหากเป็นก่อนหน้านี้เขาคงไม่กล้าพูดเช่นนี้แต่บัดนี้สถานการณ์ต่างออกไปหลัวซิวเป็นนักยุทธที่อยู่ในแดนสัญยุทธที่อยู่ในแดนสัญยุทธและยังเป็นนักหลอมโอสถระดับสี่ซึ่งมีฝีมือของเขาหนึ่งชั้น แม้จะห่างกันแค่ขั้นเดียว แต่ก็เป็นความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ การได้มีอาจารย์เช่นนี้ย่อมไม่มีผู้ใดกล้าหัวเราะเยาะอย่างแน่นอน หลัวซิวคลี่ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะกล่าวว่าไหเฟิง เจ้าเก็บตัวฝึกฝนเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้อาจารย์ยุ่งมากไม่มีเวลาไปคอยชี้แนะเจ้า เรื่องการหลอมโอสถเลย อาจารย์ต้องขออภัยจริงๆ หากคำพูดนี้ออกมาจากปากหลัวซิวในอดีต ผู้คนคงหัวเราะเยาะแทบตายแล้วแต่บัดนี้ไม่มีผู้ใดกล้าหัวเราะเยาะเขาอีกต่อไป ด้วยว่าหลัวซิวมีคุณสมบัติที่จะพูดเช่นนี้ต่อจางไห่เฟิงได้อย่างแท้จริง บัดนี้จางไห่เฟิง ยอมรับในตัวหลัวซิวหมดหัวใจเขาเคารพหลัวซิวในฐานะอาจารย์และหลัวซิวเองก็พอใจที่จะมีลูกศิษย์เช่นจางไห่เฟิง เพราะเขาต้องการสะสมขุมกำลังที่แข็งแกร่ง จางไห่เฟิง เป็นถึงนักหลอมโอสถชื่อดังจึงมีคุณสมบัติตรงตามที่หลัวซิวต้องการ ศิษย์ต้องทุ่มเทฝึกหลอมยาสัจธาตุและหงหยกขาวอยู่ขอรับ แล้วเอ่ยด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนี่เป็นสมุนไพรสำหรับหลอมยาสัจธาตุห้าสิบชุด และสมุนไพรสำหรับหลอมผงหยกขาวอีกห้าสิบชุดเจ้านำกลับไปฝึกฝนต่อเถอะส่วนเรื่องของอาจารย์เจ้าไม่ต้องยุ่งเกี่ยว จางไห่เฟิงชะงักกึกด้วยความตกตะลึง ทุกคนจ้องมองไปถุงเก็บของใบนั้น ปากอ้าตาค้าง พวกเขาอยากรู้ว่าภายในถุงนั้นจะมีวัตถุดิบตามที่หลัวซิวพูดจริงหรือไม่ หลัวซิวร่ำรวยเสียจนสามารถมอบวัตถุดิบราคาแพงให้แก่ผู้อื่นอย่างง่ายดายเช่นนี้ได้อย่างไร เมื่อจางไห่เฟิงรับถุงเก็บของมาถืออยู่ในมือก็รีบใช้จิตหยั่งรู้ตรวจสอบโดยไม่รอช้า แล้วล่าเขาก็พลันสั่นสะท้าน ก่อนจะเอ่ยคำขอบคุณด้วยเสียงสั่นเทา เมื่อทุกคนเห็นเช่นนี้ก็ตระหนักว่าจางไห่เฟิงไม่ใช่เสแสร้ง พวกเขาจึงคาดเดาว่าหลัวซิว น่าจะได้ของดีติดมือกลับมาจากดินแดนเต่าทมิฬพอสมควร และนี่ ก็ทำให้หลายคนจ้องมองไปที่หลัวซิวด้วยแววตาชั่วร้ายมากกว่าเดิม เหยียนเจิ้นหนาน เจ้าอยากท้าประลองกับข้าใช่หรือไม่ ไม่ทราบว่าเจ้ากล้าเดิมพันอีกสักรอบไหมเล่า หลัวซิวกระตุกยิ้มที่มุมปาก จ้องมองไปที่เหยียนเจิ้นหนานผู้กำลังเลิกคิ้วสูงด้วยความพิศวง ข้าข้าแค่ตั้งใจมาท้าประลองเพื่อแลกเปลี่ยนฝีมือกับเจ้าเท่านั้น ความจริงเหยียนเจิ้นหนานก็อยากเดิมพันอยู่เหมือนกันแต่โชคร้ายที่เขาไม่มีอะไรมาเดิมพันได้อีกแล้ว สีหน้าของโรซิลพันแปรเปลี่ยนไปครึ่งกึ่ม ตระกูลเหยียนเล่นงานเขามาหลายครั้งหลายหน หลัวซิวจึงตัดสินใจว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องทำให้ตระกูลเหยียนต้องชดใช้เป็นร้อยเท่าพันเท่าเสียที ข้าจะเอาศีรษะของเจ้าไปเดิมพันเจ้ากล้าหรือไม่ ถ้าเจ้าแพ้ เจ้าต้องตัดศีรษะของตัวเอง ถ้าหากข้าแพ้ศีรษะของข้าก็เป็นของเจ้าเหมือนกัน หลัวซิวพันหัวเราะเหยียดหยามเล็กน้อย ศีรษะของข้ามีราคาหลายล้านผึกวิญญาณเชียวนะเจ้ากล้าเดิมพันหรือไม่ ที่เป็นการเดิมพันด้วยชีวิตหรือไม่ และภายในสำนักก็ไม่มีกฎข้อห้ามระบุเอาไว้เสียด้วย แต่เมื่อพิจารณาดูแล้วทางฝ่ายหลัวซิวน่าจะขาดทุนเพราะหัวของเขามีราคาถึงสิบล้านผึกวิญญาณ ส่วนหัวของเหยียนเจิ้นหนานหาได้มีค่าใดไม่ ขณะนี้หลัวซิวมองออกว่าเหยียนเจิ้นหนาน ได้เข้าสู่เขตแดนสัจยุทธระดับสองเรียบร้อยแล้ว พลังปราณแท้ในร่างจึงมีความแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้หลายเท่า เหยียนเจิ้นหนานหงายหน้าขึ้นหัวเราะเสียงคล้ายกับคนเสียสติ <laughs> เจ้าจะได้คิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายชนะตลอดไป ข้ายอมรับว่าข้าไม่มีสิ่งใดจะเดิมพันอีกแล้ว แต่โดยชีวิตข้ามีให้เดิมพันแน่นอนและคราวนี้ <laughs> ข้าจะเอาคืนเจ้าแบบทบต้นทบดอกให้จงได้ <laughs> หลัวซิว ยิ้มอย่างเย็นชาพลางคิดในใจ ผู้คนตระกูลเหยียนเอ๋ย ข้าจะเริ่มฆ่าเหยียนเจิ้นหนาน คนนี้ก่อนเป็นคนแรก และหลังจากนั้นค่อยประกาศสงครามกับพวกเจ้า ข้าจะใช้หัวของเหยียนเจิ้นหนานเป็นคำเตือนให้พวกเจ้าได้สำนึกว่าข้าไม่ใช่คนที่พวกเจ้าจะมารังแกได้ง่ายๆเด็ดขาด พรุ่งนี้เช้าไปเจอกันที่หุบเขาแสงสุริยัน เหยียนเจิ้นหนาน กล่าวด้วยเสียงเย็นชาก่อนจะหมุนตัวเดินจากไป หุบเขา แสงสุริยัน ตั้งอยู่ทางด้านหนึ่งของกลุ่มเรือนยุทธอันเป็นเขตแนวเทือกเขากว้างไกล ด้านในเป็นหุบเขาขนาดใหญ่ยักษ์ ก้อนหินภายในหุบเขามีความแข็งแกร่งเหนือธรรมดาทำให้แม้จะมีการต่อสู้ของนักยุทธผู้อยู่ในแดนสัจยุทธพื้นที่โดยรอบก็จะไม่รับความเสียหาย สถานที่แห่งนี้จึงถูกกำหนดให้เป็นลานประลองระหว่างยอดฝีมือแดนสัจยุทธมาโดยตลอด จูหลง เริ่มรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตระกูลเหยียน ในขณะที่หยุนเสี่ยวเต่าพร้อมด้วยสวีเว่ยหลง ก็แยกย้ายกันไปค้นหาลูกศิษย์เขตแดนสัจยุทธผู้ไม่มีพื้นหลัง รวมไปถึงลูกศิษย์เขตแดนนักสู้ระดับสิบ ที่ดูมีแววให้เข้ามารวมอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ในเวลาเดียวกันนี้ หลัวซิวก็เดินกลับไปยังเรือนไท่ตันหวังพร้อมกับจางไห่เฟิง และใช้เวลาที่เหลืออยู่สอนจางไห่เฟิงให้รู้วิธีหลอมยาสัจธาตุและผงหยกขาว ซึ่งหาใช่เรื่องยากเย็นสำหรับหลัวซิว ยิ่งไปกว่านั้นอีก ฝ่ายลงทุนเรียกเขาว่าอาจารย์ทั้งที นี่เป็นสิ่งที่อาจารย์อย่างเขาสมควรทำอยู่แล้วมิใช่หรือ ด้วยความที่หลัวซิว มีประสบการณ์ในหลอมยาสัจธาตุและผงหยกขาวมานานแล้ว เขาจึงสามารถให้คำชี้แนะได้อย่างเรียบง่ายและชัดเจน จางไห่เฟิงรู้สึกเหมือนตัวเองได้ถูกเปิดหูเปิดตาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และนั่นทำให้เขายิ่งเคารพหลัวซิวมากไปกว่าเดิม ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเหล่าผู้อาวุโสของสำนักไทอู่จัดการประชุมเพื่อหารือถึงวิธีกระตุ้นให้ศิษย์ภายในสำนักขยันฝึกฝนวรยุทธ์มากขึ้น หลัวซิวรู้สึกได้ว่าสิ่งที่เหล่าผู้อาวุโสวางแผนอยู่ มันอาจไม่ใช่แค่การเตรียมตัวรับมือการโจมตีจากสำนักอื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตรียมตัวรับมือกับสิ่งอื่นที่คาดฝันอีกด้วย แม้ว่าหลัวซิวจะบรรลุแดนสัจยุทธ์มาได้ระยะหนึ่งแล้วแต่เขาก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็นวิชาเทพยุทธเลยสักครั้ง นี่คือสุดยอดวิชาระดับสวรรค์ในตำนาน และจะเป็นรากฐานสำคัญของสำนักไทอู่ โดยปกติแล้วผู้ที่จะมีสิทธิ์ฝึกวิชานี้จะต้องบรรลุแดนสัจยุทธ์ให้ได้ก่อน แล้วก็ต้องสร้างความดีความชอบให้กับสำนักอย่างใหญ่หลวงหรือมิฉะนั้น ก็ต้องมีอาจารย์ที่ทำการถ่ายทอดให้โดยตรง แต่บัดนี้ กฎเกณฑ์ทั้งหมดได้ถูกปรับเปลี่ยนใหม่ ตราบใดที่มีสถานะเป็นศิษย์ภายในสำนักไทอู่ก็ไม่สิทธิ์ฝึกฝนวิชาเทพยุทธ์ได้ทั้งสิ้น แต่คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับการฝึกฝนนั้นมีอะไรบ้างยังไม่ได้ถูกประกาศออกมา เช้าวันรุ่งขึ้น หลัวซิว มาถึงหุบเขาแสงสุริยันในตอนนี้ ผู้คนมารวมตัวกันอยู่บริเวณเป็นจำนวนมาก เมื่อชายหนุ่มปรากฏตัวพวกของโจหลงและหยุ่นเสี่ยวเตาก็รีบวิ่งเข้ามาหาโดยทันที น้องหลัว จะห้ามประมาทเหยียนเจิ้นหนานเป็นอันขาด อาจารย์ของเขาเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งมาก แม้ไม่มีผู้ใดทราบถึงภูมิหลังของอาจารย์เขาเลยก็ตาม แต่อาจารย์เขาก็ยังชำนาญการใช้วิชามังกรโดยเฉพาะ เขาว่าเหยียนเจิ้นหนานก็น่าจะได้เรียนรู้วิชาเหล่านั้นมาเช่นกัน จูหลงกระซิบด้วยความกังวล เมื่อได้ยินว่าเป็นวิชามังกรริมฝีปากของหลัวซิวก็ยกเป็นรอยยิ้ม เพราะสิ่งที่เขาไม่กลัวที่สุดก็คือวิชามังกร ด้วยความที่เขาเองก็ฝึกเคล็ดวิชาปราบมังกร ซึ่งเป็นวิชามังกรที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นหลัวซิวจึงสมควรเอาชนะวิชามังกรแขนงอื่นได้อย่างไม่ยากเย็นอันใด ซ้ำเขายังสามารถสร้างอาวุธมังกรของตัวเองขึ้นมาได้อีกเช่นกัน เมื่อคืนนี้โจหลงลงทุนอดหลับอดนอนเพื่อสืบข้อมูลหาเบาะแสว่าเพราะเหตุใดเหยียนเจิ้นหนาน จึงได้มีความมั่นอกมั่นใจจนผิดสังเกตสุดท้าย พวกเขาก็ได้พบว่าเหยียนเจิ้นหนานเป็นผู้ฝึกวิชามังกร ซึ่งในมุมมองของนักยุทธบนทวีปเฉินหวู่แล้ว วิชามังกรถือว่าเป็นวิชาศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงเช่นเดียวกับวิชาเทพยุทธ ขณะนี้ เหยียนเจิ้นหนาน ก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วเช่นกัน เขาสวมชุดรัดรูปทับด้วยเกราะอ่อนสีทองคำ เพียงมองดูก็รู้ว่าเป็นชุดเกราะคุณภาพสูง หากผู้ใดได้ครอบครองชุดเกราะเช่นนี้ นอกจากสามารถหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บสาหัสระหว่างการประลองได้แล้ว ก็ยังสามารถทนรับการโจมตีได้มากขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้ผู้สวมใส่สามารถโต้กลับฝ่ายตรงข้ามได้อย่างหนักหน่วงรุนแรง นั่นมันเสื้อเกราะเกรดราชันมังกร นี่เป็นอาวุธวิญญาณระดับเจ็ด นี่นับว่าเหยียนเจิ้นหนานทุ่มเทกับการประลองครั้งนี้ไม่น้อยเลยนี่นี่ สวีเผยหลงพันเอ่ยขึ้นน้ำเสียงเย็นชา พลางจ้องมองเหยียนเจิ้นหนานจากด้านข้างของร้านประลอง ระหว่างการประลอง มีกฎห้าม ไม่ให้ทั้งสองฝ่ายใช้อาวุธโจมตีกัน แต่ก็อนุญาตให้สวมเสื้อป้องกันได้ไม่มีปัญหา เหยียนเจิ้นหนานเคยพ่ายแพ้ให้แก่หลัวซิวในการหลอมโอสถมาแล้วแต่คราวนี้เขามีความมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างยิ่ง ต่อให้ได้รู้ว่าหลัวซิวสามารถสังหารยอดฝีมือแดนสัจยุทธไปหลายคน ระหว่างที่อยู่ในแดนลึกลับเต่าทมิฬ ทว่าเหยียนเจิ้นหนานเขาคิดว่าอาจเปลี่ยนให้เขาอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นบ้าง เขาก็สามารถทำได้ไม่ต่างจากหลัวซิวเช่นกัน ขณะนี้ หยุ่นเสี่ยวเตาและพรรคพวกถอยห่างออกจากลานประลองขึ้นไปนั่งอยู่บนไหล่เขา ทุกคนกวาดสายตามองไปรอบตัว แต่ไม่พบผู้อาวุโสภายในสำนักแม้แต่คนเดียว หลัวซิว บัดนี้ต่อให้เจ้าคิดเสียใจก็สายไปซะแล้ววันนี้เป็นวันตายของเจ้า เมื่อคำรามจึงต้องตีดวงตาของเหยียนเจิ้นหนานก็พลันเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ ใบหน้าอันหล่อเหลาปรากฏมนต์พลังสีดำปกคลุมหนาแน่น เส้นเลือดสีดำปูดโปนขึ้นตามใบหน้าดูน่าสยดสยองและดูน่ากลัวยิ่งนัก ในทันใดนั้น กระแสพลังชั่วร้ายก็พวยพุ่งออกมาจากร่างของเหยียนเจิ้นหนาน หลัวซิวถึงกับต้องผงะถอยหลังไปหลายก้าว เมื่อเห็นสภาพของคู่ต่อสู้ในขณะนี้ หลัวซิว ก็มีสีหน้าเคร่งเครียดภายในใจก็เกิดความตกตะลึงขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว นี่คือวิชามังกรอสูร เป็นวิชาที่เกิดขึ้นจากการดัดแปลงวิชามังกรให้กลายเป็นวิชามาร วิชานี้สามารถทำร้ายทั้งผู้ใช้และฝ่ายตรงกันข้าม ในช่วงแรกผู้ใช้จะไม่เห็นผลเสียอะไร เพราะวิชามังกรอสูร มีพลังทำลายล้างมหาศาลแต่ในระยะยาว ผู้ใช้จะถูกทำลายทั้งร่างกายและจิตใจ ส่งผลให้ถูกความมืดครอบงำจนกู่ไม่กลับอีกแล้ว ไปโยโย่ให้ข้อมูลด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านวิชามาร นางย่อมเข้าใจเรื่องเช่นนี้เป็นอย่างดีเพียงแต่ว่าในขณะที่หลัวซิว และกลุ่มคนกำลังตกใจแตกตื่นไปกับวิชามังกรอสูรของเหยียนเจิ้นหนาน สิ่งที่น่าตกตะลึงมากกว่าก็อุบัติขึ้น เมื่อมือทั้งสองข้างของเหยียนเจิ้นหนานแปรเปลี่ยนเป็นสีดำ และพวกมันก็ค่อย ขยายขนาดใหญ่ขึ้นกลายเป็นกรงเล็บมังกรสีดำที่แหลมยาวคมกริบและน่าขนลุกที่สุด หลัวซิว วันนี้จะไม่รอดแน่ แม้แต่เสียงของเยเจนหนานก็เปลี่ยนเป็นแหบแห้งไม่ต่างไปจากเสียงของสัตว์ร้าย ใบหน้าที่เคยหล่อเหลาปรากฏเกล็ดสีดำทมิฬหนาแน่น รอบกายมีมนต์พลังสีดำลอยวนเวียน เมื่อนำมารวมเข้ากับกรงเล็บมังกรสีดำมาเมื่อมทั้งสองข้าง ก็ยิ่งทำให้เหยียนเจิ้นหนานดูน่ากลัวมากไปกว่าเดิมหลายเท่าบัดนี้เขาไม่ต่างไปจากครึ่งคนครึ่งอสูรแล้ว กระแสพลังอันชั่วร้ายแผ่ปกคลุมไปทั่วหุบเขา กลุ่มคน ต่างรู้สึกตื่นตระหนกตกใจกลัว หลัวซิวถูกมนต์พลังแห่งโทสะและความชั่วร้ายของฝ่ายตรงข้ามกดดันอย่างรุนแรง สัญชาตญาณของเขาตระหนักได้ถึงอันตรายกำลังคลืบคลานเข้ามา เจ้านี้มีอาจารย์เป็นคนประเภทไหนกัน เหตุไฉนจึงกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ หลัวซิวคิดอยู่ในใจทันใดนั้น กลุ่มหมอกสีดำก็พันพุ่งตรงมาพร้อมกับสายลมกรรโชก หลัวซิวสัมผัสได้ถึงมวลพลังหนักหน่วงที่เข้าประชิดตัวเขาในลมหายใจต่อมาในทันที